จ่อยนะ แต่กี้นางจ่อย บัดนี้เป็นโจจ่อยเด้พี่น้องเอ้ย ไปเลย
ยาทานได้นี่
ยาทาน อ๋อ ในได้บัดนี้ ผู้น้อยได้บัดนี้ เณรบ่
นกกระปี
นกกระปี โอ้ยเนาะ น้องแคท เมสซี่แคท แล้วก็มีหลายพี่น้องเอ้ย น้องมินนี่ มี กำลังไปนะพี่น้องเนาะ กำลังสิออกไป กำลังสิย่างไปถ่านะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิจูมมา ไปฮอดเพิ่นก็สิจูมนะพี่น้อง ไปก่อนเนี่ย ไปก่อนยาพ่อนะพี่น้อง เขาเจ้าย่อเอง ปกติเฮาสิย่อนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นย่อเอง นึกว่าผู้เดียวแล้วเมาโซ่
อ๋อ เป็นตากล้องให้น้องดำ น้องดำเพิ่นฝากให้
โดย โดย
ถ่ายคลิปให้
เอา นึกว่าอันยกมาเองนั่น พาคนดังมาเลยนะครับ คนดังเลยนะพี่น้องเนาะ
คนก็หลาย
คนนำบ่ต้องห่วงพี่น้อง
บ่ต้องห่วง
เต็มที่ แล้วก็หน้าจอนั่นก็เต็มไปเลย มีคู่หม่องพี่น้องเอ้ย
ประมาณอยู่ 100
ประมาณ
เครื่องพี่น้อง
100 เครื่อง ไปทางนี้ก็มีเต็มพี่น้อง ทางนี้ก็เต็ม ป๊าด สามสี่ก็มีบ่นี่ โพดโพด ผู้หนึ่งถือซองก็มีครับ
ถือซองก็มีพี่น้อง
ว้าว
คนหลาย
คนหลายครับพี่น้อง
แม่น
จนเราหลงลืมกันจักไผเป็นไผบ่ จักซ่องใดเป็นซ่องใด กำลังย่อ ย่อหยังเอิ้น ย่อศพพี่น้อง
ย่อศพ
ย่อศพกำลังย่อ
ย่อหัว
บ่แม่นกำลัง
ย่อหัวตะเมน
แม่น กำลังเคลื่อนเนาะ กำลังเคลื่อน
กำลังเคลื่อนออกมา
กำลังเคลื่อนออกมา แต่ละชิ้นเนาะ มาประกอบที่รถเอา
แม่น
สบายดี
ใครที่อยากขึ้นสวรรค์มาเด้อ บ่มีโอกาส
แต่ว่ามันได้ขึ้นคนในสวรรค์น่ะ แต่ว่าผู้ทราบผู้ไว้เท่านั้นแหละ
โทษ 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 บ่ได้ จักไผเป็นหยังบาดนี้ เหลียวไปทางมุมนั้นก็มีแต่กล้องพี่น้องเอ้ย โพดโพ
ประมาณ 100
ประมาณ 100 บ่อยู่ พี่น้อง ประมาณ 100 อยู่บาดนี้นะ โพด โต โอ้ จนเป็นวินพี่น้อง คนดังเด้เนาะ คนดังก็หลายๆ คนดังเด้ คนดังก็หลายๆ กล้องก็หลายๆ ประมาณ 100 เครื่อง โพดโพ ป้าแตนถ่ายมาก็มีหม่องเดียวแล้ว
แม่น
สุดยอดเลย เพิ่นพ้อเลขเด็ดแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี ไหวอยู่บ่ ไหวอยู่ สบายดีนะ
ไหว ไหว
ประมาณ 100 เครื่อง
แม่น
100 เครื่องพี่น้อง
สบายดีอ้อมเบิด
เอาทีเดียวจบโลดเนาะ มันคันสบายแต่ละคนก็บ่ไหว
บ่ไหว เออ
เอาแล้ว
ยกสูงๆ เด้อ
แม่น
อ้าว โยนเงินให้ไปอยู่ใกล้ๆ แล้วเฮา
เฮ็ดจั่งใด๋เอาเงินนะ แม่น
แล้วสิว่าน้องทั้งข้างทั้งหลัง แล้วเฮาก็สิเข้าไปใกล้ๆ แล้ว
แม่น เตรียมได้เฮาจั่งใด๋ เตรียมใส่
ไปหาเลขเด็ดบ่จัก
แม่น เฮาบ่ได้วางในพี่น้อง ในหม่องในพี่น้อง เฮาสิใกล้อันนี้แล้ว
เนี่ยมันสิได้ฮุบทันเด้
แม่น นั่น
เข้าไปใกล้ๆ แล้ว
ว่าแล้วบ่
แล้วมันวินเฮือนซ้ำบ่
ลุ้นว่าสิได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ พี่น้อง
เข้าไปใกล้ๆ แล้วคันนึง
แม่นๆ
หว่านเงินบ่
เฮานี่เนี่ยติดๆ แล้วนะ ตามติดๆ แล้วเฮานะ
หว่านเงินบ่
หว่านเงิน ในโหดนะพี่น้องเนาะ เต็มอาญาเลยเงินนะ แบบอบอุ่นเลยนะ แบบ
หลายหลาย
คนหลายอีหลี คนแบบมาอยู่เป็นแบบว่าคนมักมาแล้ว คนอะไร คนนิยมเนาะ คนนิยมก็มันคืออันนั้นก็ คนบ่นั่นอะไร
<laughs> มาโลดว่าซั่น
คนหลายพี่น้อง คนนิยมเพิ่นแบบอะไรก็อบอุ่น เพิ่นใจ คนใจดีเนาะ คนใจดีแล้วคนก็มัก นี่ก็สิเป็นโจบอยนะพี่น้องเนาะ โจบ่าวฝั่งลาวเนาะ
เขาเก็บบ่ได้ดอก
บ่ได้คือเก่าเนาะ
บ่ได้ดอก แม่ค้านะ
แม่น เพื่อนว่าใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปโลด
ใกล้สิฮอดแล้วได้นี่ ป๊าด คนบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย คนหลายอีหลีดอ สังเกต
ยอมรับคนหลาย
คนหลายอีหลี แบบอบอุ่นเลยนะ
ไป
แม่ชีนี่ก็สิบ่
ย่างไปเลย
แม่ชีมาเช้าพุ่นบ่
ว่า
คน
นับเลขแล้วเด้อ นกกระยางโลดขนาด
นกกระยางขาก็ยังบัดนี้ ใช่ มันบ่อันนั้นดอก อ๋อ นั่นที่ละคือคนหว่านเงินพี่น้อง อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว โทษ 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 ได้เฉย โทษ โทษ ระทึกพี่น้อง ระทึก แจกเงิน แจกเงิน เงินเป็นล้าน อย่ามัน ฮอดแล้ว อ๋อ พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้ามันสั่นกันเนาะ เต็มมายะเลยบ่
เต็มกำมือ
เต็มมายะเลยเนาะ โทษ โทษ เต็ม
ไปเยอะกว่า
โทษ
ว่าบ่ยอมลงอีก
สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย คนสมควรเลี้ยงเงินก็หลาย คนก็หลายเนาะ เงินหลาย คนก็หลายพี่น้อง
แดงแล้วหลายๆ อยู่ดอก
ได้ 5,000 บาทพู้น จักเฮาบ่ค่อยได้เก็บแล้วถ่ายนะ
งานเงินจนหัวแตกเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ
ปานนั้นบ่ดีนะ
เลยบ่ไหลซะ ซื้อเลขหางมันเด้อ เลขหางมัน บ่ได้มานั่งอยู่พี้ เขาบ่ได้สน
คนหลายคักพี่น้องเอ้ย แบบว่าอบอุ่นดีอีหลีพี่น้อง คนก็หลาย เงินก็หลายพี่น้อง จนตำหัวแตกก็มี ได้ขนมบ่น่ะ บ่ได้เงิน
สี่ห่อ
โอ้ย ได้เงินจักพันบาดนี้ บ่ทัน
ประมาณ 20 บาท
บ่ นึกว่า 20 กว่าพัน โดย โดย หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วง
เครื่อง เลยได้หลายใบบ่
<coughs>
เจ้าบัวนี่เวียคักๆ
เพิ่นกำลังทำพิธีพี่น้องเอ้ย ว่าดอกไม้จันทน์ หรือว่าแม่บ่าวฝั่งลาวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาลงมื้อนี้พี่น้อง หรือบ่
มากมายหลายผู้หลายคน
บรรยากาศหลายคักพี่น้อง คนแน่นเลยพี่น้องเอ้ย สังเกตพี่น้องรอบๆ มามีทุกมุมทุกแจพี่น้องเอ้ย ทุกมุมทุกแจเลยพี่น้อง อ๋อ หลายคัก
ไปแล้ว
แม่นหมดเท่านี้กับพี่น้อง หลายคักพี่น้องเอ้ย บ่าวฝั่งลาวพี่น้อง บ่าวฝั่งลาวเพิ่นยังอยู่ท่าอยู่พี่น้อง บ่าวฝั่งลาว บ่าวหมีก็มี บ่าวดำ สาวจ้อย มีหมดพี่น้องเอ้ย มีบ่าวลุง บ่าวตะ บ่าวมิตร ลูกชายเพิ่นน้องแทนพี่น้อง แม่สีขาวก็มี น้องสาวหล้า แม่มินนี่ น้องมินนี่ มาพร้อมหมดเลยพี่น้อง ลูกๆหลานๆเพิ่น ต้องสิเป็นนี่คือวางดอกไม้จันทน์เนาะพี่น้อง มีไม้นำพี่น้องเอ้ย คนหลายอีหลีหลอ ประมาณ 200 300 คนพี่น้อง เว้าไปซั่นละ คนหลายพี่น้อง แน่นหนาเลย
ไผสิปั่น แม่นแนวปั่นเด้อ
เฮาสิมาวางดอกไม้จันทน์เนาะพี่น้อง
มือจนหอมแล้ว ลูบนำไหน ลูบหัวลูบหยังแม่จังได๋ ลูบบ่ได้คือกัน
นั่นก็ให้คิดนัก ลูบอันหนึ่งกับลูบหาเลข
เพิ่นบ่าวฝั่งลาวเป็นเพิ่นจูดเนาะพี่น้อง สวัสดี คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเด้อป้าลุง อย่าฟ้า